อนุโมทนากับท่านผู้มีบุญคือคุณรัชนีวันแก้วพรสวรรค์ผู้สว่างยามราตรีดังพระจันทร์ผู้มีทันสถิตกลางกายาท่านนั้นได้ร่วมบุญซ่อมแก้วกายธรรมท่านดุปถัมงานบุญพระศาสนา ท่านมีส่วนสร้างงานสัมมนาสร้างประชาส่งเสริมให้เป็นคนดีอันงานสร้างนั้นว่าเป็นงานยากต้องลำบากเพราะต้องหาทีมทุนที่แต่งานซ่อมนั้นยากกว่าเพราะต้องมีดวงฤดีที่รักษาชาตินิยมบุญที่ได้จากการเป็นผู้ร่วมซ่อม จิตจะน้อมถ่อมตนเหมือนเจ้าอาสมมีแต่คนเคารพรักและชื่นชมสมบัติตนนั้นมีคนคอยดูแลร่างกายนั้นจะแข็งแรงไม่เจ็บป่วยเพราะบุญช่วยอวยอยู่อย่างแยแสชีวิตนั้นจะมีคนคอยเทคแคร์ ดูตั้งแต่เด็กจนแก่สุขแท้เอ่ยบุญปฏิสังขนแก้วกายธรรมจะนุนนำให้เข้าถึงธรรมกายอย่างง่ายสบายสบาย